ฮายสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ที่ ใช้ได้ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายแล้วก็ตัวเราเองนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยวัดน้ำตาลในเลือดนะครับ ใครเป็นเบาหวานนะครับ นี่วัดได้นะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะครับ มีตัวนี้เห็นไหมเป็นตัวนี้ตัววัดแล้วก็มีแผ่นเพจแผ่นมีปากกาวัดเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปทำให้ดูว่า วัดกันยังไงนะครับ เพราะว่าตัว เนี่ยแผ่นเพจนะครับ มีอุปกรณ์มาให้ครบ อันนี้เข็ม นะจ๊ะ นี่ นะครับปากกา ไปดูกันเลยว่าใช้ยังไงนะจ๊ะ ดีมาก โอเค
ใช้เข็มเจาะนะครับ ผมเป็นระดับ 4 แล้วตะกี้ระดับ 3 มันเบาไปนะจ๊ะ ระดับ 4 นะครับ ดึง ดึงเสร็จปุ๊บ เจาะเลย เลือดมาแล้วนะครับเนี่ย เค้นเลือดออกมาแล้วเราก็มาใส่ในเครื่องวัดนะครับ เนี่ยฮะ ใส่เครื่องวัด ง่ายฮะสะดวกไม่เจ็บเลย นะครับ เอาเลือดเนี่ยมาใส่ เราก็รอนะครับ รอให้เขาอ่าน วะน้ำตาล 72 เอง น้ำตาลดีมากเลยครับผมไม่เกิน 125 นะครับ ดีนักแลโอเคครับ นะครับ ไปหาซื้อกัน เดี๋ยวผมแนะนำให้นะจ๊ะ น้ำตาลแค่ 72 เอง โอเค ดีมากครับ ใครที่เสี่ยงจะเป็นเบาหวานนะครับ เป็นเบาหวานชนิดที่ 1 ที่ 2 นะครับ ต้องใช้เครื่องตรวจนี้เลยครับผม นี่ครับใช้ง่ายสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูข้างในมีอะไรบ้างนะจ๊ะ นะครับ มีเครื่องตรวจนะจ๊ะ มีเครื่องตรวจ มีเครื่องตรวจ 1นะครับ มี ที่เจาะนะครับ ที่เจาะปลายนิ้วนะครับ เป็น เข็มเจาะนะครับ มีคู่มือมาให้ แล้วก็ในนี้ก็จะมี ตัวเข็มเจาะนะจ๊ะ มีเข็มเจาะมาให้เยอะเลยนะครับ เข็มเจาะตัวนี้ก็จะเป็นเข็มเจาะชนิดที่ ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะครับ เข็มเจาะตัวนี้ก็ เดี๋ยวออกมาให้ดู นะครับ นี่เข็มเจาะตัวนี้เราเอามาใส่ ในตัวเจาะนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะจ๊ะ แล้วก็มีตัวนี้มีตัวเพจอ่านนะครับ 25 นะครับ เป็นเพจอ่าน นี่ เป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่นะครับ เอาไว้ใส่เครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเขาก็จะ นี่ นะครับ เห็นไหม ใช้ง่ายครับ เดี๋ยว เรามาใช้กันเลยนะ ข้างหลังจะมี ใส่ถ่านนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใช้กัน